คำว่ารอพรุ่งนี้ ทำลายความฝันมาแล้วนับไม่ถ้วน หลายคนพลาดความฝันไม่ใช่เพราะขาดความสามารถ แต่เพราะผัดวัน เพราะคิดว่าเดี๋ยวค่อยทำ พรุ่งนี้ดูเหมือนจะปลอดภัย แต่จริงๆแล้วมันคือกับดัก ที่กลืนกินความตั้งใจ แรงบันดาลใจที่จุดขึ้นวันนี้ จะไม่มีความหมาย ถ้าคุณไม่เริ่มลงมือ ไอเดียที่ดีแค่ไหน ก็ไร้พลัง ถ้ามันยังค้างอยู่ในหัวโดยไม่มีการกระทำ ไม่มีใครรู้ว่าวันพรุ่งนี้จะมีจริงไหม แต่วันนี้คือของขวัญที่คุณถืออยู่ในมือ และมันพร้อมให้คุณใช้ เพื่อสร้างความฝันให้เป็นจริง จงหยุดผลัดวัน แล้วเริ่มทำวันนี้ เพราะทุกพรุ่งนี้ที่รอ อาจพาคุณห่างความฝันไปอีกก้าว และสุดท้าย สิ่งที่เจ็บปวด ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่คือการไม่เคยเริ่มเลย ฝากไว้ให้คิดครับ